ตัวอะไรอ่ะ หืม ตัวอะไร มา ไปขึ้นห้องกลับบ้าน กลับบ้านกัน อะไรจะไปไหนไม่ไปนะ นี่ ปิดแล้ว ปิดแล้ว ปิดแล้วไป ไปแล้วครับ ขึ้นมาแล้วเร็ว มา แล้วขึ้นมาทำไมด้านหลังอ่ะ มาพ่อลงมาแล้วเร็ว พ่อลงมาแล้วเร็ว อ่ะ เร็ว เกินไป มันเกินแมวนะเนี่ย มาลงมา เร็ว ลงมา ลงมาดิมา เร็ว มาเร็ว มาพ่อไปแล้วนะ มาพ่อไปแล้วนี่ เร็วมา มา มาเร็ว พ่อไปแล้วดิ ไปแล้วนะ เร็วดิ เออ ไปกลับบ้าน มาอยู่ไหนล่ะ มาดิยังไปขึ้นจะไปขึ้นรถอีกเหรอฮะจะไปขึ้นรถอีกเหรอ ได้เข้าบ้านบ้านอยู่ไหน มา เร็ว มา มาเร็ว มาเข้าบ้าน มา มาเข้าบ้านแล้ว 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 มานะเหลือง มาเหลือง เหลือง เหลืองเข้าบ้าน ไปขึ้นห้อง เอ้าจิ๋วด้วยเหรอ เหลือง